คุณรู้ไหมคะว่า สีของจานอาหาร ถ้าคุณเปิดร้านอาหารเนี่ย มีผลต่อการกินอาหารของลูกค้าเป็นอย่างมาก หลายๆคนไม่รู้นะคะ ว่าสีอาหารว่าสีจานเป็นยังไง ก็ใช้สีฉันชอบจานสีอ่าสีขาวสีดำสีชมพูฉันก็ชอบของฉันแบบนี้นะคะ หรือเป็นจานธรรมชาติแบบนี้แต่ลืมนึกว่าอาหารที่คุณทำอ่ะ มัน ส่งผลต่อต่อการกินอาหารของลูกค้ายังไงสำหรับคนโอเค เรามาดูกันนะคะ วันนี้บฝนจะให้สีสี ซึ่งวันนี้มันเป็น research นะทุกคนนะคะจะสามารถแต่ละร้านเอาไปปรับใช้ได้ไม่ใช่เพราะว่าฝนพูดวันนี้ก็เอ้ยไปเอาจานทิ้งแล้วไปซื้อมาใหม่ไม่ใช่นะคะ ลองไปปรับดูโอเค สีแรกเป็นสีเขียว เป็นพวกสลัด พวกพาสต้าต่างๆนะคะ สีที่ใช้ก็คือจะต้องเป็นสี เหลือง โทนอบอุ่นที่อยู่ด้วยกันได้ ทำให้กลมกลืนน่าทานนะคะ หลีกเลี่ยงก็คือสีแดง ถ้าสีแดงมันจะเป็นร้อนจัดมันจะตัดกับสีเขียวไม่น่าทานนะทุกคนนะเอาลองไปดูลองไปดูนะคะ สีที่สองก็จะเป็นสีเบจก็เป็นพวกสีเทาๆครีมครีมนะเป็นสีอาหารที่เป็นเป็นพวกไก่ พวกคาโบนาร่านะคะ อย่างเงี้ย สีที่ใช้ก็คือจะต้องเป็นสีที่ตัดกับสีจืด คุณลองคิดดูนะคะว่าเอาไก่ไปวางกับจานจืดๆอย่างข้าวมันไก่อะสมมตินะคะ แล้ว เอาจานสีขาวไปวาง มันก็จะทำให้จืดไปใหญ่ ก็ไม่จริงอ่ะว่าฝนหนูเห็นก็เขาเอาจานสีขาวไปวาง ก็พูดถึงอันนี้เป็นเป็น research แล้วทุกคนนะ ถ้าแก้ปัญหาก็สามารถจะเอาผักชีไปตัด หรือจานน้ำจิ้มเป็นจานสีดำสีแดงก็ได้ ทุกคนนะ สีใช้ก็เป็นสีสีดำให้มันตัดกับสีขาว ตัดกับสีเบจนะคะ ทุกคนนะ ส่วนสีหลีกเลี่ยงก็คือสีขาว เพราะว่าจะทำให้จานจืดบอกวิธีแก้ไปแล้วนะคะ ส่วนสีที่สามก็เป็นสีแดง เป็นพวกเนื้อ เนื้อแดงๆอ่ะนะคะ สีที่ใช้ก็เป็นสีขาว จานสีขาวมันจะตัดกันมากขึ้น หรือสีดำก็ได้ทำให้น่าทานแล้วก็เป็นมิติด้วยยังเป็นจานด้านจะมีมิติมากขึ้นนะทุกคน และสีสุดท้ายเป็นสีส้มสีเหลืองก็เป็นพวกแกงส้มพวกต้มยำต่างๆ สีเนี้ย นะคะ เอ่อคุณจะใช้จานสีดำก็ได้ สีฟ้าก็ได้ เอ้ยแต่สีฟ้าป้าฝนก็ไม่เคย <laughs> ทำเพราะว่าอะไรคะสีดำเนี่ยจะทำให้ อาหารของคุณดูอบอุ่นดูร้อนตลอดเวลา จริงปะทุกคนลองไปทำดู สีที่คุณหลีกเลี่ยงนะคะ ก็เป็นสีเหลืองเพราะว่ามันกลมกลืนด้วยกันไปทำให้ไม่น่าทานอ่ะ แล้วส่วนเป็นจานขนมหวานนะคะ ขนมหวานเนี่ยก็สามารถที่จะปรับให้ใช้กับขนมหวานแต่ละอย่างได้ โดยอาจจะเป็นแก้วใสๆสีใสๆอะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือทุกคนไปปรับใช้ได้ ลองไปปรับดูเป็น research นะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยู่กับร้านของคุณว่าคุณจะทำให้เหมาะสมยังไง จะทำให้ดึงลูกค้าเข้ามาร้านคุณยังไงนะคะ ว่าฝนก็นำเทคนิคดีๆมาฝาก ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไปบอกเพื่อนๆที่เปิดร้านอาหารทำให้ยอดยอดขายของเขาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะบอสฝนเจ้าของร้านผัดไทยหอยทอดเลียจานตอนนี้แปดสิบเก้าสาขาทั่วประเทศ ออกรายสามรายการทีวี วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย